รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการกีฬาดีสัปดาห์นี้มีข่าวสารที่จะมาอัปเดตวงการกีฬาและเรื่องราวสุด special ที่จะมาบอกเล่าให้แฟนๆได้รับชมกันครับ อิดเอกรินทร์นำทัพว่ายน้ำพาราไทย ลุ้นเหรียญพาราลิมปิกเกมที่ปารีสธีรวุฒิและวิทยดา รับแชมป์รุ่นใหญ่จูเนียร์เอเชียนทัวร์คิวสกูลที่เล็กวิววันนี้กีฬาดีจัดให้ครับ
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์
กีฬาดี Special สนับสนุนโดย ฉลามอิดเอกรินทร์น้อยทัศน์คลื่นลูกใหม่นักกีฬาว่ายน้ำพาราไทยวัย ยี่สิบ ปีนำห้านักว่ายน้ำพาราไทยฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นภายในสนามกีฬาปารีสลาเดฟองก่อนเข้าสู่พาราลิมปิกเกมปารีสที่ฝรั่งเศสโดยอิดเอกรินทร์น้อยทัศน์ในวัย ยี่สิบ ปี พาราลิมปิกเกมครั้งนี้ลงสองรายการคือผีเสื้อ ห้าสิบ เมตร คลาส เอส หก และเดี่ยวผสม สองร้อย เมตรชายคลาส เอส เอ็ม หก โดยฉลามอิดเคยทำผลงานได้ดีคว้าเหรียญทองแดงในรายการ City Para Swimming World Series สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอิตาลีเมื่อเดือนมีนาคมมาแล้ว ทำให้ตั้งความหวังจะสามารถคว้าเหรียญรางวัลในประเภทผีเสื้อ ห้าสิบ เมตรให้ได้สำหรับ ห้า โควต้าของนักกีฬาพาราทีมชาติไทยประกอบไปด้วย ฝนชาคอนแก้วศรี ทักภูชิตอิงชัยภูมิ วีวิลาสนี วงนนภูมิ อิดเอกรินทร์น้อยทัศน์ สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และปันปันณัฐรินีขจรเมธาสมาคมกีฬาคนพิการทางปัญญาแห่งประเทศไทยโดยการแข่งขันพาราลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง แปด กันยายนนี้ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ การแข่งขันกอล์ฟเยาวชนจูเนียร์เอเชียนทัวร์ Qualifying School สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นที่สนาม Lakeview Resort and Golf Club พาร์ เจ็ดสิบสอง ธีรวุฒิ บุญศรีอ สวิงโครงการทีมชาติไทย นำรวดเดียวตั้งแต่รอบแรก โดยในรอบสุดท้ายเก็บเพิ่มอีก สาม อันเดอร์พาร์ หกสิบเก้า คว้าแชมป์คลาส เอ ชาย คะแนนรวม สิบสอง อันเดอร์พาร์ สองร้อยสี่ ทิ้งขาดอันดับสองถึง แปด สโตรก ส่วนในประเภทหญิงคลาส เอ แชมป์ตกเป็นของวิทยดา แรมเมือง ที่ในรอบสุดท้ายจบอีเวนต์พาร์ เจ็ดสิบสอง รวม สาม วัน สาม อันเดอร์พาร์ สองร้อยสิบสาม คว้าแชมป์ได้สำเร็จ สำหรับการแข่งขันจูเนียร์เอเชียนทัวร์เป็นการเปิดโอกาสให้นักกอล์ฟเยาวชน ได้มีแมตช์การแข่งขันที่มีมาตรฐานเพื่อต่อยอดความสำเร็จในการก้าวต่อไปสู่อนาคต ปีนี้แข่งขันทั้งสิ้น สี่ สนาม โดยในสนามที่สอง จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ตุลาคมนี้ ที่สนาม Lakeview Resort and Golf Club สนามที่สาม จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤศจิกายน ที่สนาม Lakeview Resort and Golf Club และในสนามสุดท้ายสนามที่สี่ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคม ที่สนามโลตัสวัลเล่กอล์ฟรีสอร์ทครับ